เด้ ความเดิมตอนที่แล้วเราได้หนีจากคุณลุงนั่นแต่ดันห้องที่พวกเราจะไปต่อมันใช้กุญแจ หลายอันเลยเอ้ยมันเอารองเท้าเราไปด้วย ทำไมมัน คุณลุงก็เลยสามารถจับมันเราได้แล้วสีมันแตกต่างกันเนี่ย ถ้าสีเดียวกันก็คงจะง่ายอ่ะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมวันนี้คุณลุงก็เลยจับเรามาก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่ใน Hello Neighbor Act 2นะ เฮ้ย เฮ้ยเสียงใครอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ประตูมันเปิดไม่ได้ เฮ้ยสวัสดีนายใครอ่ะเฮ้ย นายเปิดให้ฉันเหรอ ใจดีจังอ่ะ สวัสดี นี่ อ๋อ ท่อ ตรงนี้ อ๋อ เดี๋ยวติดนั่นไงติดแล้ว เอามาทางรูนี้ได้ก็ดี ก็ได้ เด้ อ๋อ ตรงนี้มีเหล็กบังอยู่เหมือนกับในตอนเราลงมาห้องใต้ดินตอนแรกเลย แล้ว เดี๋ยว ไม่ใช่เวลา โอ้ยด้านบนมีเสียงนกด้วยแต่ด้านบนแสบตามาก โอ้ย อะไร เฮ้ยมีผ้าพักกันเสือด้วย เลือดออกเต็มเลย ลุงนั่นมันรักษาให้เราเหรอ แล้วบ้านคุณลุง มีวาล์วน้ำแล้วรู้ว่าไม่ใหญ่อย่างนี้มีหลุมศพด้วย โอ้โหสีบ้านเปลี่ยน บ้านคุณลุงใหญ่ขึ้น นี่ ห้องใหญ่ขึ้นก็ต้องยากขึ้น เราเข้าไปในนี้ก่อน ตรงนี้มีวาล์วน้ำอยู่อันหนึ่ง ในบ้านคุณลุงขอเข้าหน่อยนะ เอ้ยตรงนี้มันปิดไม่ให้เราเข้าอ่ะ เดี๋ยวคุณลุงกำลังจะมา ในนี้อุ้ย มันเห็นน้องไหม เอาละเอาละ แล้วคุณลุงวิ่งเร็วกว่าเดิมด้วย โอ๊ยมันเปิดสิ เปิด คุณลุงนั่น เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้เกมนี้ไม่ตอนเช้าตอนมืดแล้วเหรอ ดีนะคุณลุงนอนหลับอ่ะ ไปเปิดบ้าน เฮ้ย มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว คุณลุงนั่น คอยดูเถอะ มาสิก็มาสิ เฮ้ยไปนั่นมันเหรอภาพนี้ มันมีโวน้อยอยู่อันนึง เราไม่เปิด เปิดเลย ขอโทษด้วยนะแต่มันต้องเปิด นี่ นี่จริงก็จับให้ได้เอ้ย โอ้โหนี่เราทำวาวน้ำบ้านก็แตก ไม่เป็นไรคุณลุงนั่นไม่ดีอยู่แล้ว นี่เป็น เก็บมาไหมเนี่ย ชึบ ซอง เกมนี้สองเรื่องเหรอ สองว่าคุณลุงทำอะไรอยู่ มีไฟฉายอยู่ตรงนั้นหนึ่งอันเนี่ยอยากได้อ่ะ อยากได้แล้วทำไงอ่ะ ก็มีอยู่แล้วแกล้ง โอ้มันมาตรงนี้อ่ะ เสียงเฮ้ยอย่างนี้แปลว่าคุณลุงปีนขึ้นมาอยู่ มาฮ่าฮ่า แต่มันในหน้าบ้านมันน่าจะปีนไม่ได้ อุ้ย อุ้ยเสียงเฮ้ยอย่างนี้แสดงว่า มันปีนได้ โอ๊ยตก เดี๋ยวมา ว้าย ตัวนี้มีไว้นะอยู่อันนึง ก็ตรงนี้เป็น เครื่องสูบน้ำหรือมอนิเตอร์ก็ได้ เปิด ทีนี้แบบโอ้ยน้ำไหลเต็มบ้านไปหมดแล้วเนี่ยขอเดินเลยแต่มันไม่ทันแหละ แล้ว เราต้องขึ้นไปชั้นบนเราต้องขึ้นไปชั้นบน เอาคุณลุงติดแล้วรอบนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนั้นนะ แต่ตอนนี้ยังอ่ะมันเชื่อมต่อกับด้านบนซึ่งเราต้องขึ้นไปด้านบนกันก่อน ดู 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 ตรงนั้นมีน้ำด้วยเดี๋ยวค่อยไปดู อ๋อนี่ไงปลาฉลามและอีกเชือกที่ อีน้ำที่พอจะไปเปิดเมื่อกี้น่าเชื่อมต่อกับตรงนี้นะ โอ๊ยกับดักหมีแล้วแถมไม่ใช่ปลาฉลามจริงด้วยมันเป็นแค่หุ่นยนต์น่ะ ลงน้ำไม่เป็น โอ๊ย เต็มไข่เลยลูก แล้ววัวมาหลอกล่อนายนั่นแหละ ปลาฉลาม เจอเด็กงอ แต่ผม ว่าเดี๋ยวไปดู การเล่นใหม่ เฮ้ย การเล่นใหม่อ่ะ มันต้อง จะขึ้นไปไหนเดียตรงบนนั้นนะ ขึ้นได้แหละ เลือด โอเคขึ้นไป เป็นแบบขอดี เป็นแบบที่จะ มาเดินถอยหลังให้ดูเลย ทีนี้ก็เจอกับปลาฉลามเหือดแห้ง นี่ ดูมันเจอเครื่องยนต์อ่ะแล้วผมเห็นที่มันขับเร็วก็เป็นเพราะใบพัดที่อยู่ด้านหลังตอนเรา ลงไปที่น้ำมันมาเร็วมากอ่ะ แกใช่ไหมอีตัวนี้ไม่ตัวไม่ดี อ๋อนี่ไงที่เราอยากมาเมื่อกี้อ๋อ เป็นกุญแจสีเหลือง ตอนนี้ กลับไปดีกว่าเอ้ย พั่ว เดี๋ยวพั่วเมื่อกี้ตอนเกิดมาเราเห็นหลุมอยู่ใช่ไหม เราจะไปเปิดหลุมตรงนั้นกันเลย ฮะกุญแจเบบี ดันคุณลุงรู้ตรงนั้นอ่ะ มาจะได้ใช้ทางใหม่ด้วย วันนี้มีไฟฉายอยู่อีกหนึ่ง ไม่น่าไปเอาไก่เลย เฮ้ย ไม่ตายดิ ตรงนี้น่าใช่จะ ไม่ใช่ด้วยอ่ะ แต่ทำไมรอบนี้เตะให้เลยอ่ะ นี่แน่ ไม่มีประโยชน์แล้วก็ปาไปเลย ตรงนี้มีอีกอันหนึ่งกันหมดเลยนะ แล้วตรงนี้ เปิดได้ก็ดี แล้วสีฟ้าตรงนี้ อ๋อจะได้มาตรงนี้ แต่คุณลุงมันมีโอกาสที่จะมาตรงนี้ บางทีอีเด็กคนนี้อาจจะใช้แผนนี้ในการออกจากบ้านก็ได้ แล้วก็ตรงนี้ มีเป็นเก้าอี้ ว้ายคุณลุง ฮะเด คุณลุงพาเราว้าไปที่ไหนเนี่ย มีรูปเด็กผู้ชาย นกถูกขัง นกถูกขังครอบครัวก็นึกว่าคุณลุงเป็นเกย์สิ แต่คุณลุงก็ โดน แฟนก็เคยโดนรถไฟก็เคยโดนรถชนแล้วไม่ใช่แล้วจำไม่ได้ ได้ไง แล้วเราขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาก็ไม่มีประโยชน์เลย ร้องกุจุกกุจุกกูไม่ได้ นั่นเมืองเหรอ ใช่เมือง เหมือนดูเหมือนสนุกบ้านคุณลุงนะเนี่ย โอ้ยงั้นเราไม่ไปดูกัน เด้ เฮ้ยเจอกันอีกแล้วเหรอเพื่อน เพื่อนนายได้ดูอะไรอะไม่รู้แต่นั่งกับตี นายต้องนั่งนายจะรู้เองงั้นเหรอ ขอบคุณที่บอก โอเคนะฮะจะนั่งแล้วนะ เอ้ย มองพื้นก่อนไอ้เด็กอะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นห้องที่ขึ้นปกติดี เฮ้ย โอ้ย โอ้ยเอาโต๊ะไปด้วยไหมเนี่ย เสียงใครขี้ เสียงฮือเสียงฮือมองด้านบน เฮ้ยทำไมทุกอย่างมันกลับกันปัดตรงนั้นเหมือนหน้ากากกันแก๊สเลยอ่ะ มันกลับกันระบาดไปหมดเลยมีคนร้องไห้ด้วยต้องเป็นตอนที่โดนรถชนแน่ โอ๊ยใครกรี๊ดอ่ะเมื่อกี้เสียงฮือแล้วก็มีคนกรี๊ดโอ๊ยเกล็ดเลือดเหรอ แล้วก็มีรอยเลือดเอ้ย ตรงนี้แต่ความเป็นจริงถ้ามองดีๆมันก็เหมือนสีน้ำตาล เหมือนดินน่ะแต่ตรงนี้ชัดกว่ามองเป็นสีเลือด น่าเป็นเกล็ดเลือดต้องเป็นเลือดของเด็กแน่เพราะว่าตรงนั้นมีรูปเด็กอยู่ และนี่ก็คือจุดที่เป็นตอนสนุกที่สุด ของที่นี่แล้ว สูงที่สุดเอ้ยมือเด็กเหรอโอ๊ย เฮ้ยขอโทษนะ เฮ้ยด้านล่างมีหลุมศพด้วยเอ้ย เมื่อกี้เต็มหน้าเลย โหหลุมศพ อีเด็กนั่นเต็มหน้าเลย โอ้โห แค่ขึ้นไปสำรวจหน่อยไม่ได้หรือไง มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วมันก็มาแล้ว คุณลุง ตรงนี้คือ อะไรอ่ะอุ๊ย อุ๊ยแสดงว่าเราเปิดน้ำถูก นั่นก็ดี เปิดน้ำถูก เปิดน้ำแล้วแม่ให้ว่ายน้ำไปตรงนั้นเหรอ โอเคถ้าว่ายน้ำไปก็ได้ แต่มันว่ายน้ำไม่ได้แล้วทำไงดีอ่ะ โอ้ว่ายน้ำไม่ได้ก็จบเลยเดี๋ยวนะว่ายน้ำไม่ได้เหรอว่ายน้ำไม่ได้ก็จมน้ำสิ โอ้โหรีบหาทางขึ้นแล้ว เราเริ่มจะจมน้ำแล้ว ภาพเบลอภาพเบลอมากเลย ภาพเบลอแล้วเนี่ย ภาพมันเบลอ มันเริ่มจะจมน้ำแล้วภาพเริ่มเบลอแล้วโอ้โหตอนนี้เบลอแบบเบลอมากอะ เบอร์เตือนแล้ว เบอร์เกินแล้ว โอ้โห นี่เบอร์แบบเป็นบล็อกๆเลย เบอร์แบบเก่า ดีนะขึ้นขนาด ปึ๊บ แล้วตรงนี้มันตกไม่ได้เลย เฮ้ยอยู่ ตรงนี้เปิดแล้ว อ๋อ เหมือนกับห้องที่เราเพิ่งมาเมื่อกี้เลย เครื่องนี้นะทำให้เติมน้ำตรงนี้เย็นได้ แต่ห้องที่อยู่ด้านบนเป็นห้องน้ำนั้นแสดงว่าคุณลุงก็ขี้ราดฉี่ราดมาตั้งนานแล้วอะ สงสารเปิดที่ ห้องที่มันล็อกอยู่ต้องมีของสำคัญแน่แล้วเรามาทำให้น้ำเย็นกันเลย เย็นจะได้ว่ายน้ำได้ จะได้รู้ระบบว่ายน้ำของเกมนี้กันหน่อย โอเค โอ้โห แข็งมาก แข็งไป เดี๋ยวกล่องเลยอะ ขึ้นไปดิ กุญแจสีแดง ขึ้นไปสิ กุญแจอะไรก็ไม่รู้ โอ้กุญแจทั้งหมด โอ้ยจะไปอ่ะ ไอ้คุณลุง เขาบอกไว้ก่อนเลยนะว่าจะหนี ขอโทษทีจะไปแล้วนะมันน่าตั้งเลยอะ เฮ้ยไอเด็กนั่นคนลุง คุณลุงนะ แกจะได้ตายแบบช้าๆเฮ้ยเห็นขาคุณลุง ตัวเกมลืมแล้วคุณลุงของจริงไปสิ อะไรอีกเนี่ยทั้งสามเหรอยังไม่เล่นดูนะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะ แต่ถ้าพร้อมแล้วก็ ไปดูกันเลย
แน่ นี่น่าจะเป็นฝันร้าย เด็กคนนั้นน่าจะเข้าสิงฉัน เพื่อที่จะให้ฉันได้รับรู้ ว่าไอ้ตานั่นเนี่ยมันทำอะไรเลวร้ายไปบ้าง โอมาหมุนวาล์วน้ำครับพี่ โอ้นี่มันอะไรเนี่ย
อะเด นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย โถ่เอ้ยเหมือนโรงพยาบาลเลยอะ เฮ้ยเด เฮ้ย พื้นอะ อะเด ชีพจรกำลังเต้นอยู่ค่ะ เฮ้ย อะไรมั้งเนี่ย น่าเป็นหลังจากที่รถของคุณลุงโดนชนแน่ ตรงนี้เปิดไม่ได้นะไปตรงนี้ก่อนเฮ้ยชีพจรดับแล้ว โอ้ไม่นะเดี๋ยวแฟนฉันตายเลยโอ้ไม่นะอย่านะอย่านะ เฮ้ยน่าสงสาร เฮ้ยตรงนี้ไปไม่ได้เพราะว่าติดคำมานบล็อกอ่ะ โอ้ไม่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  ไม่ไม่ไม่อย่า นั้นตรงนี้ก็คงจะเป็นทางออกก็แหละ เฮ้ย เฮ้ย ท่านผู้ชมก็จบไปแล้วนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ที่ออกมา ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ